นี่ค่ะ ฟักทองไร่นะคะ งามมากนะคะ ใบเขียว เขียวชอุ่มนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะมีดอกต่อไปนะคะ แต่ถ้าใบไหนเหลืองนะจ๊ะใบไหนเหลืองเนาะ เนี่ย ใบไหนเหลืองนะ เราต้องเด็ดออกนะคะ ทุกคน นะคะ พอเด็ดออกปั๊บนะเขาก็จะแตกกิ่งตรงนี้นี่นี่นี่เราเด็ดใบที่เหลืองออกนะเขาก็จะแตกยอดตรงนี้มา แล้วยอดนี้ก็จะเป็นลูกต่อไปนะคะ ต้องเด็ดออกนะจ๊ะไม่งั้นเขาจะ อ่าเขาจะโตช้าเนาะนะคะ นี่เห็นไหม เริ่มมีอ่ามียอดแล้วนะคะ นี่เด็ดใบออกนะเด็ดก้านเหลืองออกเนาะ เริ่มเริ่มมียอดขึ้นมาแล้วยอดนี้แหละเขาจะ อ่ายอดเขาจะยาวไปเรื่อยๆแล้วก็จะออกลูกใหม่นะคะ นี่เขาจะออกทุกกิ่งเลยนะนี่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  เห็นไหม เนี่ย เนาะอันนี้ก็เหลืองแล้วนี่เราต้องเด็ดออกนะคะ ทุกคน เด็ดออกเพื่อให้เขา เอ่อ ยอดยอดที่ออกมาใหม่นี้โตขึ้นนะคะนี่นะคะ เนี่ยพอเด็ดออกเนี่ยเดี๋ยวยอดเขาก็เลื้อย แล้วเขาก็จะมีลูกต่อไปให้เรากินอีกตลอดเรื่อยๆนะจ๊ะ ทุกคน